ก็ต้องมองหาทางเลือกใหม่ที่จะทำให้คุณเดินทางไปไกล
นี่ครับผมชื่อนายไกรสอนชุมทอง บ้านผมอยู่แถวตลิ่งชัน ที่ผมมาติดแก๊สคือเอา Honda Accrod ปี 2020 ตัว 1.5 เทอร์โบ มาติดที่นี่ครับ สู้ราคาน้ำมันไม่ไหว เพราะว่า น้ำมัน มันเขาเรียกว่าอะไรมันกินน้ำมันกว่าน้ำมันมันกินกว่าซึ่ง เอารถมาติดแก๊สดีกว่า ซึ่งไปจะ save ค่าต้นทุนเราไปอีก ใช่ ที่เลือกมงคลเพราะว่า อายุเขาก่อตั้งมานานแล้วก็ 20 กว่าปีที่เขาติดต่อ ติดตั้งแก๊สมานานแล้วผมดูรีวิวอะไรด้วยแล้วก็เขามีคนแนะนำเขาแนะนำมา ว่าลองไปติดของมงคลดูและอีกอย่างหนึ่งคือเครื่องของผมเป็น Honda Accrod ตัว 1.5 Turbo อะ ศูนย์อื่นเขาไม่รับติดตั้ง ซึ่งที่เนี้ยเขามีครบวงจร แล้วก็มีเข้าร่วมโครงการของ PT ด้วย ใช่ซึ่งราคามันย่อมเยาด้วยแล้วก็ ราคาสบายกระเป๋า ใช่ เข้าร่วมโครงการ PT ได้เป็นส่วนลด แล้วก็ได้การ์ดแดงอะไรพวกนั้นที่แบบว่าส่วนลดของ PT ด้วย และสามารถผ่อน ได้
Oh my god!
สามารถผ่อนที่นี่เขารับ ผ่อนให้ได้ด้วยมาที่นี่ครั้งแรกครับผมก็รู้สึกแบบว่าบริการดีมีห้องรับรองมีอะไรดีพร้อมแบบว่า รอ มาเช้าปุ๊บตอนเย็นรอรับรถได้เลย ใช่ในคือแบบว่าติดตั้งภายในวันเดียวได้เสร็จภายในวันเดียวก็คือจบ ถามว่าติดตั้งแก๊สแล้วกลัวไหมผมไม่กลัวครับเพราะว่าที่นี่เขามีแบบว่าพวกอุปกรณ์ที่เขา safety เขาอยู่แล้วเขามาตรฐานมาอยู่แล้ว แล้วก็มันติดแก๊สมันคุ้มกว่าน้ำมันเยอะด้วยเราตังที่เราเติมน้ำมันตรงนั้นน่ะ มาบำรุงดูแลค่ารักษาเรื่องการติดแก๊สอย่างเงี้ย ผมว่าสบายใจกว่าเอาตังส่วนนั้นมาดูแลรักษาเรื่องระบบแก๊สเรื่องเครื่องยนต์อะไรเนี่ย มันจะสบายใจกว่าประหยัดกว่า ใช่ผมถึงมั่นใจที่บอกว่าเอามารถมาติดแก๊สดีกว่า ใช่ประทับใจครับประทับใจมากที่นี่ว่าเขาบริการดีเยี่ยมแล้วก็ดูแลเอาใจใส่ แล้วก็สงสัยตรงไหนเรื่องเครื่องยนต์พี่จะเป็นปัญหาอะไรไหมอะไรเขามีอธิบายไปหมด ใช่อธิบายหมดทุกอย่างเรื่องระบบภายในว่า ตรงไหนมันอะไรยังไงพี่ ใช่มีการตรวจเช็คสภาพรถก่อนว่าการรับติดตั้งแก๊สว่ามีปัญหาอะไรตรงไหนอะไรยังไงเขาจะบอกผมหมด ใช่ ว่า มาติดแก๊สเถอะพี่เพราะว่าน้ำมันทุกวันนี้ยิ่งไปเจอรถติดนี่ยิ่งกินน้ำมันเยอะแล้วทีเนี้ย สู้ไม่ไหวอะถ้าสมมุติว่าพวกอย่างเช่นผมอะผมกลับขับแก๊ปขับโบอยู่ตอนเนี้ย ซึ่งเอารถน้ำมันอ่ะมาขับอย่างเงี้ย สู้น้ำมันไม่ไหววันหนึ่งนี่ตกพันกว่าบาท ใช่ซึ่งแบบว่าคิดไปคิดมาก็มีคนแนะนำว่าเออมาติดแก๊สเถอะแก๊สตก แก๊สราคาถูกกว่าน้ำมัน ซึ่งแบบว่ามันผมว่า ถ้ารถมาติดแก๊สผมว่าประหยัดต้นทุนประหยัดเงินไปมากกว่านี้เยอะ ซึ่งปกติผมเติมวันละพันน้ำมัน ใช่ วันละพันถ้าสมมติว่ามาติดแก๊สต้นทุนที่แบบว่าเงินที่เราเอาไปเติมน้ำมันอย่างเงี้ย มันจะลดลงมาซึ่งก็เงินส่วนนั้นอ่ะ มันก็เข้ากระเป๋าเรา เรียกว่ามัน save ต้นทุนได้เยอะ แล้วเงินส่วนนั้นอ่ะมาดูแลสภาพรถของเราดีกว่า มงคลเซอร์วิสครับผมแถวศรีนครินทร์
ติดตั้งแก๊ส LPG กันดีกว่าที่มงคลออโต้เซอร์วิสไม่ผิดหวังแน่นอน ปลอดภัยทุกขั้นตอนที่ติดตั้ง อินเตอร์มาตรฐานไม่มีผิดพลาด ติดตั้งโดยช่างมืออาชีพให้คุณขับขี่ได้มั่นใจเติมแก๊สแล้วประหยัดเงินขับไปไหนไปทางก็ทุกการติดตั้งประหยัดพลังงานขับขี่ที่สบายใจ ที่มงคลออโต้เซอร์วิสมาที่เดียวจบครบทุกบริการ